เดี๋ยวนะ
อ่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผม นายสนิทดำบัน
สวน
เกษตรกร อ่า
สวนดึกดำบรรพ์เนาะ
อ่าครับผม
อยู่ไสก็พิการเฮา
พิการเฮาอยู่บ้านเรื่องอุดม หมู่สองตำบลแก้งเหนืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
ครับผมเฮ็ดเฮ็ดมาได้จักปีแล้วพี่
อันนี้ปีที่สามครับ
ของเฮาเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะ
ครับเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
เกี่ยวกับ
เกี่ยว
ต้น
อ่าเกี่ยว
ต้นกล้า
แม่นครับเราเสริมด้วยเพาะกล้าไม้นำก็ผสมผสานเลี้ยงปลา เลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังทุกอย่างเฮ็ดปุ๋ยเอง ครับ ทำนานาก็แปลงเกษตร Organic Thailand คือข้าวเราออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ของ
อา
ธกสเขมราฐนำเนาะ
แม่นครับเป็นศูนย์เรียนรู้ของธกสนำเป็นของกรมพัฒนาที่ดินนำครับของหน่วยงานกระทรวงเกษตรนำ
ครับผมโอ้หลายอย่าง
ครับ ครับ
บ่รบกวนเวลาหลายดอกมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นยากแต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องสิสิถ่ายเองแล้วก็สิ
ครับ
เว้าไปตามตามที่รู้
ตามที่เห็น <laughs> ครับผม
ครับ เพราะว่าคนรู้จักกันเลยแวะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่อยากเฮ็ดเกษตร
ครับผม ครับ
อ่าบ่รบกวนหลายสิถ่ายเอง
ครับผมขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณหลายๆ
ครับ แล้วเป็นแรงบันดาลใจได้
แรงบันดาลใจ
ครับ เอาไปปรับใส่เอาบ่ต้องไปเฮ็ดใหญ่ๆ
ครับผมบ่อยากรบกวนเวลาเพิ่นแต่เฮาก็สนิทกันอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยากงาน เฮาก็ เอาความรู้ที่บ่าวเซียงฆ้องก็พอมีน้อยๆ เกี่ยวกับการเกษตรก็อยากมาแนะนำให้พี่น้อง คือสวนทางสวนเพิ่น สิเน้นต้นกล้า ไม้พี่น้องครับผม ตัวนี้มะลิเพิ่นว่าเป็นไม้พันธุ์จากภาคใต้แต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องก็บ่เคยเห็นผลเพิ่นดอกบ่เคยเห็นหน่วย แต่ว่าตัวนี้ที่เพาะไว้ได้หลายนี่เพิ่นจองเบิดแล้วพี่น้องครับผม ก็ถือว่าการเฮ็ดเกษตรการเพาะต้นไม้ของเพิ่นถือว่าประสบผลสำเร็จ กล้าไม้บางอย่างพี่น้องครับผมผู้ที่บ่เคยเพาะกล้าต้นไม้ เนี่ยเพิ่นเพาะพี่น้องบางคน ที่บ่เคยเพาะต้นไม้ เห็นบ่การเสียบเมล็ดเพิ่นพี่น้อง เมล็ดพันธุ์แต่ละอย่าง เฮาสิตั้งแล้วก็นอน บ่คือกันเด้พี่น้องครับผม บางต้นก็นอนครับผมถ้าเป็นต้น ถ้าเป็นต้นพวก ต้นจานต้นไอ้ทองกาวเฮาของบ่าวเซียงฆ้องเสียบนี่ บ่าวเซียงฆ้องเสียบลายนอน สิบ่ตั้งแนวนี้สิเอานอนลายนอนครับผมแต่ต้นมะลิ ทางหัวหน้าสนิทเพิ่น เพาะไล่ไล่ตั้งพี่น้องครับผม มะลินี่เป็นพันธุ์ไม้มาจากภาคใต้พี่น้องครับผม เมล็ดละห้าบาทพี่น้องแต่ว่า บ่าวเซียงฆ้องบ่ได้ถามเพิ่นว่าต้นพันธุ์ต้นละจักบาท แต่ว่าเพิ่นจองเบิดแล้ว หลายอย่างพี่น้อง เป็นเกษตรกร ดีเด่นเป็นหมอดินระดับประเทศพี่น้องครับผมแต่แต่ก่อนนี่เพิ่น เคยไปขอต้นพันธุ์จากบ่าวเซียงฆ้อง แต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องบ่ได้เฮ็ดธุรกิจคือว่าบ่ได้เพาะต้นไม้ขาย ก็เลยบ่ได้ต่อเนื่องตัวนี้เป็น ต้น บักทุเรียนพี่น้องเป็นทุเรียนป่า สำหรับไว้เสียบยอดเด้อพี่น้องเพราะว่าทุเรียนป่านี่ราก เพิ่นสิแข็งแรง เฮาก็สิเอาไปเสียบยอดกับทุเรียนไอ้พันธุ์ของบ้านเฮาทุเรียนหมอนทองอิหยังหลายๆ หลายๆพันธุ์ที่เพิ่นเพาะกล้าที่ว่าเป็นต้นพันธุ์ที่ดีตัวนี้เฮาคือว่าใช้ต้นพันธุ์เพื่อ ขยายเพราะว่ารากเขาแข็งแรงคือต้น ไอ้ ทุเรียนป่าพี่น้องครับผมอ่าสิพาพี่น้องย่างมาเบิ่ง ว่าเพิ่นปลูกหยังแหน่กล้าหยังแหน่ ช่วงนี้เป็น ช่วงเริ่มต้นของการเพาะพันธุ์เด้พี่น้องเพราะว่า ถ้าเราเพาะเร็วเกิน เราก็ต้องใช้ น้ำหดหลายพี่น้องครับผมต้นถ้าต้นใหญ่แรง ปัญหาก็คือรากเขายาวพี่น้องครับผม ถ้ารากเขายาวเวลาเราไปดึง ก็สิเฮ็ด ให้รากที่ลงดินเลิกๆนี่เขาขาดพี่น้องแล้วก็ รากฝอยเขาก็สิลงไปอยู่ดินเลิกๆนำเราดึงขึ้นมาก็สิมีแต่ต้นกับราก รากแก้วก็สิเฮ็ดให้ปลูกโอกาสรอดของต้นไม้ก็น้อยพี่น้อง ดังนั้นต้นไม้ที่จะสำหรับจะไปปลูกจริงๆนี่เราก็บ่อยากให้ต้นใหญ่แรงดังนั้นคือตอนนี้เพิ่นกำลัง หายดินพี่น้องครับผมปักชำ ต้นไม้สำหรับสิส่งออเดอร์ปีนี้พี่น้องครับผมเพราะเพิ่นเฮ็ดงาน หลายอย่างเพิ่นสิส่งต้นไม้และเฮ็ดโครงการ ไอ้ โอโซนโลกธนาคารต้นไม้นำพี่น้องครับผม สำหรับพวกผู้ที่อยากเข้ากลุ่ม ธนาคารต้นไม้เฮาขายคาร์บอนเครดิตเฮาก็สามารถติดต่อทางสวนดึกดำบรรพ์ เสิร์ชเข้าไปหาใน ไอ้ Google ก็ได้พี่น้องว่าสวนดึกดำบรรพ์เพิ่นก็สิบอกตำแหน่งมาสำหรับผู้ที่อยากมาเบิ่งงาน งานส่วนใหญ่ของธกสเขมราฐเพิ่นก็สิ พา กลุ่ม ผู้ที่ อยาก ปลูกต้นไม้หรือว่าเฮ็ดโคกหนองนาอยากมีรายได้เกี่ยวกับการ เฮ็ดสวนผสมผสานเพิ่นพาเขามาเบิ่งงานพี่น้องครับผม โดยที่เพิ่นที่มีกลุ่ม เฮาจัดกลุ่มขึ้นมาสามารถกู้ เป็นกลุ่ม สามารถกู้เงินจากธนาคารได้พี่น้องครับผม ตัวนี้เป็น ผักหวานป่าพี่น้องกาช่ำไว้ผสมกับต้นบักตะกบบ้านเฮา ต้นบักตะกบ เนี่ยกำลังเริ่มพี่น้อง คือว่าเพิ่นมีโครงการขายต้นไม้ปีละหลายแสนพี่น้องครับผมทำเงิน หลายๆ ทำเงินได้หลายแรงพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดสองผัวเมียถ้าคนงานหลายๆถ้ามีงานหลายๆออเดอร์หลายๆเพิ่นก็เอาลูกน้องเข้ามาหลายๆต้นพันธุ์พี่น้อง ถ้าเป็นต้นไม้ป่าแต่ว่าการสิเฮ็ดป่าอย่างเดียวเราก็ เพื่อสิมีรายได้ครับผมเราต้องปลูกสวนผสมผสานไปนำ อ่าหลายๆอย่างพี่น้องต้นไม้ทุกต้นขายได้เบิดพี่น้องครับผม อยากศึกษาดูงานก็เข้ามาเบิ่งงานได้สวนดึกดำบรรพ์พี่น้องครับผม อ่าอันนี้ของสิถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโซนทั้งโซนทั้งบ่อปลานำ มาเบิ่งโซนหลังบ้านพี่น้องครับผม ของท่านสนิทเพิ่น มีบ่อ บ่อปลาพี่น้องครับผม โซนนี้เป็นโซนข้างหลังครับผมบ่อเพาะไอ้หม้องเพาะต้นไม้เพิ่นสิอยู่โซนข้างหน้าครับผม ก็ปลูกผสมผสานระหว่าง ป่าครับผม กับ พืชสวนเฮาพี่น้องครับผมเฮาสามารถ ปลูกผสมผสานกันได้พี่น้องครับผมเพราะว่า ถ้าเฮาสิรอใช้ป่าอย่างเดียวนี่เฮาก็สิรออีกเป็นเวลา ห้าปีสิบปีพี่น้อง อ่า สวนหลัง เพิ่นก็ เพิ่งเริ่มเฮ็ดคือกันพี่น้องแต่ก่อนเพิ่นก็เพาะต้นไม้ ก็เริ่มมาเฮ็ดเป็นโคกไอ้เป็น เป็นโคกหนองนาแล้วก็ มีคลองใส่ไก่พี่น้องปลูกพริกปลูก หลายๆอย่าง ของที่กินได้พี่น้องครับผม ผสมผสานไปนำเพิ่นก็ตัวนี้มีไอ้ ปลูกกฐินเทพา ก็ร่มดีพี่น้องเย็นดีถือว่ามาหลังบ้านก็ถือว่าเย็นดีพี่น้องครับผม กฐินเทพา เนี่ยตัวนี้ปลูกสีดาโซนนี้ปลูกสีดาพี่น้องครับผม เนื้อที่หลายแรงของเพิ่นเนื้อที่ อยู่ เจ็ดสิบไร่ แต่ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดโคกหนองนาสวนผสมผสานนี่อยู่ประมาณจักสิบไร่น่าสิได้พี่น้อง ทางพุ่นสิมีต้น ต้นหยังก่อนล่ะ ต้นบักตาลพี่น้องครับผมเป็นพืชระยะยาว ถ้าบ่ยืนบ่ได้กินพี่น้องครับผม อ่าบ่าวเซียงฆ้องสิพาย่างมาเบิ่งคลองไส้ไก่ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเพิ่งเริ่มขุดพี่น้องครับผมตัวนี้ก็เป็น ผสมผสานตัวนี้เป็นแค่หน้าไอ้แค่แค่บ้าน แค่กินดอกบ้านเฮา เป็นคลองไส้ไก่ตัวนี้เป็นบ่อเล็กๆนี่สามารถเลี้ยง เลี้ยงไอ้ปลานิล หรือว่าปลาดุกปลาหมอก็ได้พี่น้องครับผมโดยมีระบบน้ำพี่น้อง ระบบน้ำระบายเข้าออกพี่น้องครับผม ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ลงหยังเพราะว่าเพิ่นลงปูนขาวอยู่ฆ่าเชื้อ แต่ว่าการเกษตรบ่มีสูตรตายโตพี่น้องครับผม ก็เลยแล้วแต่เฮาแล้วแต่ดินสภาพดินพี่น้องครับผม เพราะว่าเฮาสิใช้ทุกสิ่งทุกอย่างตามทฤษฎีเพิ่นเป๊ะๆบ่ได้พี่น้องครับผมเพราะว่าเฮาต้องเบิ่งว่าดินเฮา แล้วก็ พื้นที่อากาศต่างกันใช้บ่คือกันพี่น้องครับผม ผสมผสานด้วยไม้ป่าพี่น้อง มีแต่ของกิน สลับกับไม้ป่า ก็โอเคพี่น้องจากพื้นที่ที่ เป็น ถ้าบ่มีบ่อแล้วบ่ได้มาเฮ็ดสวนจั่งซี้คืออุ้ยแล้งแรงพี่น้องครับผมแนมไปทางใดนี่มีแต่ ไอ้ทุ่งนา บ่อนี่ถือว่าใหญ่แรงครับผมบ่อนี่ แต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องมาฮ้อนแดดเลยบ่พาพี่น้องย่างเข้าไปดอกเพราะว่าต้นนั้นเพิ่นเพิ่งปลูกต้นไม้เพิ่นทรงสิฮ้อนแรง นะผสมผสานพี่น้อง ก็ถือว่าการเริ่มต้น ก็โอเคอยู่ ก็ถึงว่าถือว่าบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดเพราะว่า เพิ่นยากงานพี่น้อง เพิ่นสิมีงานหลาย แล่นบ่จักแล่นเกี่ยวกับกรมไอ้กับที่ดินผู้ที่ปลูก ผู้ที่มีโครงการปลูกต้นไม้นำธนาคารโอโซนโลกนำเพิ่นก็ไป แนะนำแล้วก็ไปเบิ่งแปลง หลายๆอย่างพี่น้องครับผมก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งเท่าใดดอกหัวหน้าสนิทเพิ่นยาก โซนนี้งาม เป็นศูนย์เรียนรู้ของธกสพี่น้องครับผม เขมราฐ แต่ว่าบ่าวเซียงฆ้องมาบ่ถืกมื้อปานใดก็บ่เป็นหยังถือว่า ถ้าเรามาถืกมื้อเพิ่นอบรมเราก็สิบ่ค่อยได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่ง พากันย่างยาวไปพี่น้องคลิปนี้เอายาวจักหน่อย ตัวนี้ปลูกแฝกรอบบ่อพี่น้อง กัน กันปลาออกได้พี่น้องแฝกนี่คือเพิ่นสิขึ้นหนาแรงแต่ว่าก็โอเคพี่น้อง เนี่ย ปลูกแฝกหักของขอบบ่อพี่น้อง หญ้าแฝก โซนเพิ่นเพิ่นบักต้นไม้ออก เพิ่นสิไปปลูกกล้วยหอม ทางพี่ก็มีงัวครับผม มีหมูป่า มาเบิ่งแปลงยกสูงพี่น้องครับผมแปลงเกษตรยกสูง เหมาะสำหรับพี่น้องที่ มีพื้นที่น้อยแล้วก็ ตัวนี้ดูแลง่ายเห็นบ่ แปลงเกษตรสาธิตพี่น้องครับผม สวยงามมากพี่น้องครับผม ท่านนี้ก็กินบ่เบิดพี่น้องปลูกหอมปลูกผักชี กินบ่เบิดพี่น้อง แต่ตัวนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง สงสัยเป็นแนวตาก แนวตากแห้งบ่ ปั่นวื่นๆอยู่แต่ว่าเจ้าของบ่ได้ถามหัวหน้าสนิทเพิ่น แสงแต่ละหม้องบ่คือกันพี่น้องอาจสิแจ่มแหน่บ่แจ่มแหน่ สวนดึกดำบรรพ์ป้ายเพิ่นพี่น้อง เป็น สวนบ้านๆแต่ว่าก็สามารถสร้างรายได้ได้ ให้ความสุขแก่ผู้ที่มาเยี่ยมชมพี่น้องครับผม พยายามไปเบิ่งโซนหมูป่า คลิปนี้ถ่าย ยาวๆให้พี่น้องเบิ่ง ระบบจัดการไผ่พี่น้อง เพิ่นก็สิเอา ตะข่ายมากั้นแล้วเก็บใบไผ่ใส่ถมเหง้าไผ่ ร่มรื่นดีพี่น้องแต่ตัวนี้เป็นไผ่บ้านบ้านเรา ไผ่บ้าน แสงหน่อยพี่น้องครับผม โอเค ตัวนี้เพิ่นสิ นอกจากเพิ่นสิเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วเพิ่นก็สิมีทุนสนับสนุนจาก ธกสนำพี่น้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดไปได้ แต่สำหรับเราเฮ็ดคลิปเฮ็ดไอ้ปลูกสวนใหม่ใหม่เราก็ต้อง ใช้ทุนจักหน่อยพี่น้องแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเราไป ตามกระแสโลดนี่โอกาสเราสิพลาดก็หลายพี่น้องครับผม พาไปเบิ่งหมูป่า แต่ถ้าเป็นศูนย์เรียนรู้เราก็ต้อง ตกใจเบิดพี่น้อง ศูนย์เรียนรู้เราก็ต้องมีระบบ หมักยีสต์ระบบหลายๆอย่างพี่น้องเราก็จะศึกษาหลายอย่าง ตัวนี้ลดต้นทุน หมูป่า หมูตึบ หมูตึบพี่น้อง เห็นเลยเห็นบ่พี่น้อง ส่วนหมูป่า อ่าพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งรอบทางหน้า อ้าวคลิปนี้ อี พี นี้พี่น้องครับผมบ่าวเซียงฆ้อง ได้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนดึกดำบรรพ์เป็นศูนย์เรียนรู้ เพาะกล้าต้นไม้พี่น้อง สร้างอาชีพได้บ้านนอกเฮาพี่น้องครับผม
เอาเพิ่นก็ล้อมไว้แนวนี้
สำหรับผู้ที่อยากมาศึกษาดูงานก็พิมพ์ search เข้าใน Google ผู้อยู่ใกล้ก็ สามารถได้สามารถมาได้ตำบลแก้งเหนือพี่น้องบ้านแก้งเหนือตำบลแก้งเหนือ พิมพ์คำว่าสวนดึกดำบรรพ์ search เข้ามาเลยพี่น้องครับผม
โอ้ยลำโพงเพิ่นคือคัก
อ่าคลิปนี้ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องครับผมสวัสดีครับ